ที่จังหวัดเชียงใหม่ถึงแม้จะทำห้องคลีนรูมเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 แต่กลับพบว่าหลาย ๆ แห่งไม่มีคนเข้าไปใช้บริการค่ะ นักวิจัยกำลังเป็นห่วงไปที่กลุ่มเด็กเล็ก ซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางที่จะต้องมีพื้นที่ปลอดภัย เพราะว่าพวกเขายังคงมีภูมิคุ้มกันต่ำติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ
ห้องสมุดโรงเรียนเทศบาลดอกเงินตำบลศรีภูมิและห้องประชุมสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ 3 อำเภอเมืองเชียงใหม่ คือ 2 ใน 13 safety zone ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่ทำไว้รองรับนักเรียนและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นที่ปลอดภัย ลดผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 แต่จากการสำรวจหลายพื้นที่ยังไม่มีคนมาใช้บริการ ขณะที่โรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยคือหนึ่งในโรงเรียนที่มีเด็กเล็กจำนวนมากที่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 แต่โรงเรียนยังขาดงบประมาณในการทำห้องคลีนรูมเพราะเครื่องฟอกอากาศมีราคาสูงจึงได้ปรับให้นักเรียนลดกิจกรรมกลางแจ้งและอยู่แต่ในห้องปิดในช่วงที่มีฝุ่นควันจำนวนมาก
เราพยายามปรับลด กิจกรรมให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิดด้วยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับ PM 2.5 ด้วย ก็คือกิจกรรมไหนที่จะต้องมีการรวมกลุ่มกันมาก หรือว่าใช้บริเวณที่เด็กจะต้องมีการสูดอะไรต่างๆเนี่ยก็ลดไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้เด็กอยู่ในห้อง หรือว่าให้เด็กอยู่ในห้องประชุมนะครับที่เราเรียกว่าเป็น safe zone นะครับเพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่นั่นครับ
นักวิจัยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าในสภาวะอากาศที่มีฝุ่นควันสะสมอยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพจำเป็นต้องมีห้องคลีนรูมหรือ safety zone และการทำห้องคลีนรูมที่ใช้งบประมาณน้อยคือการทำเครื่องกรองอากาศแบบง่ายๆหรือ DIY เพื่อจะลดผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะเด็กซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะภูมิคุ้มกันน้อย
เราต้องช่วยกันป้องกันตัวเองนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กนะครับทำไมถึงเป็นกลุ่มเด็ก เด็กเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่าผู้ใหญ่หนึ่งก็คือเรื่องของ การที่เด็กนะมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำกว่าผู้ใหญ่2นะครับอวัยวะต่างๆของร่างกายเด็กนะยังทำงานไม่เต็มที่ไม่สามารถที่จะป้องกันหรือ กำจัดเรื่องของฝุ่นออกไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการทำเราต้องการ ไปทำอะไรก็ได้ครับ ให้เด็กเนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 น้อยที่สุดครับ
สำหรับการใช้บริการห้องคลีนรูมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงย้ำถึงเรื่องการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเพราะยังอยู่ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่พบว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 5 มีนาคมปีนี้มีผู้ป่วยเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐรวม 5 กลุ่มโรคแล้ว 31,788 คน วสันต์ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน